ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา unbox Marvel Champion The Card Game นะครับ อันนี้เป็น heropack ของ Valkyrie นี่ครับ ก็มีการ์ดใหม่ทั้งหมด 31 ใบนะฮะ ส่วนการ์ด Nemesis จะเป็น Enchanted เรามาแกะกันดูเลย เริ่มจากโปสเตอร์ โปสเตอร์ Valkyrie heropack อะเขาแนะนำให้เป็น deck Aggression อะต่อไปเรามาดูตัวการ์ดที่เขาให้มากันดีกว่านะเรามาดู deck ของ valkyrie กันนั้นครับใบแรก valkyrie ร่าง Alter Ego เป็นชาวแอสการ์ดร่าง valkyrie ครับมาดูการ์ดของ valkyrie กันมี 16 ใบ เดสโก 1 ใบฮะต่อไปอะไร แอนนาเบลิกวาฮาร่า1ใบ Valkyrie Spear 1ใบครับ Dragon Fang 1ใบ อารากอน1ใบ Flight of the Valkyrie 2ใบ Visit Valhalla 1ใบครับ Chosen of the Slain 2ใบ Shield Maiden 2ใบ Have at Tea 2ใบครับ ต่อไปมาดูการ์ดที่เขาให้มาเดี๋ยวการ์ดที่เหลือที่เขาให้มานะทอโอดินสันนะเป็นอะไร ทอกบฮะแองเจล่า Hall of Hero Combat Training 2ใบฮะ Quick Strike 2ใบ3ใบ Smash the Problem 3ใบฮะ The Best Defense 3ใบ Audacity เป็น Resource อะนี่การ์ดใหม่ Power of Aggression The Bifrost เป็นการ support Godlike Stamina 3ใบ การ์ด Energy Genius Strength นี่คือ deck ของ valkyrie นะครับ Obligation Trouble in the Outer World ต่อไปดู Nemesis Enchanted Size Key เป็น Powerful Enchantment Big Seduce แล้วก็ Deck List ต่อไปการ์ดใหม่ที่ให้มา Problem Solver 3 ใบ Leadership Training 2 ใบ Anticipation 3 ใบ Cosmic Alliance 3 ใบ ก็หมดแล้วสำหรับการ์ดชุด Valkyrie นะครับ Hero Pack ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ